สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็พามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ เป็นตัว 4 ประตู เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ยังรองรับน้ำมันดีเซลทุกประเภทแล้วด้วยนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็แต่งในสไตล์ของชุด Wide Body นะคะ แล้วก็ยกสูงให้สไตล์อเมริกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเต็มไปด้วยหน้ากระจังขนาดใหญ่นะคะ ของชุด F150 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำด้านพร้อมฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นแดงตัวรถ พร้อมกับไฟ LED ที่ตัวหน้ากระจังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเราก็ใช้เป็นการ custom จากโคมเดิม ซึ่งเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วเราเพิ่มในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light หรือไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ พร้อมตัวคีบฉลาม 3 คีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ เพิ่มในส่วนของวงแหวนด้านในนะคะตัววงแหวนด้านในตัวนี้จะมีเป็นทรงกลมกับทรงเหลี่ยมนะคะ เอาติดตั้งเพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟหน้าเข้าไปให้ด้วยนะคะ ด้านบนเรามาพร้อมกับชุดสกู๊ปทรงฟิตเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ แล้วก็เน้นเป็นรูปม้านะคะ สีแดง ก็คือตัวสกู๊ปอะค่ะจะเป็นสีแดงตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ ก็จะดูรถเนี่ยค่ะสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันเพิ่มมากขึ้น มีจุดตัดที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ เราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้ายกชุดเลยนะคะ เป็นชุดของกันชนหน้า F150 เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดแข้งด้านหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมเนาะ ด้านข้างนะคะ ตัวบอดี้ก็มีการทำชุด Wide Body ขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะใหญ่จากตัวถังเดิมประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ มองด้านข้างก็จะเห็นเลย ว่าแก้มด้านหน้านะคะ กับตัวกระบะด้านหลังนะคะ ก็จะใหญ่เพิ่มมากขึ้น มาพร้อมกับชุดคิ้วล้อทรงแรปเตอร์สีดำด้านนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุด Wide Body นะคะ รับกันกับตัวรถสวยงามเลย และก็มาพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นแม็กออฟโรดนะคะ จับคู่กับยางซีรีส์ 33 คูณ 12.5 R20 แบบนี้นะคะ สวยหล่อลงตัวมากๆเลย ตัวล้อแม็กก็จะเป็นดำตัดด้วยขีบสีแดงนะคะ เข้าและลงตัวกับตัวรถนะคะ ส่วนแก้มข้างนะคะ ปกติจะเป็นแก้มข้างของตัวรถ อันนี้มาพร้อมชุด Wide Body นะคะ เป็นคีบแบบนี้เนาะ กระจกมองข้างก็เป็นกระจกมองข้างสีดำเงาเนาะ แล้วก็ที่ออยใส่สเต็ปเพิ่มให้จะเป็นในโคม smoke นะคะ พร้อมไฟเลี้ยววิ่งสเต็ปแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มือเปิดมาจากโรงงานเป็นสีดำเงาออยใส่ในส่วนของชุดครอบให้เป็นครอบเป็นเบ้ากันรอยมือเปิดนะคะเป็นสีดำด้านพร้อมคำว่า Ranger แบบนี้นะคะช่วยป้องกันรอย accessory ต่างๆเนาะ ด้านบนนะคะก็มาพร้อมคิ้วกันสาดเข้ารูป4ชิ้นเป็นคิ้วกันสาดแท้จากโชว์รูมนะคะ ด้านบนมาพร้อมกับราวหลังคาทรง Wildtrak สีดำแบบนี้ตัวนี้นะคะออยใช้เป็นการยิงซิลิโคนนะคะติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะไม่แนะนำให้บรรทุกหรือติด rack สัมภาระที่มีน้ำหนักมากจนเกินไปนะคะ ค่ะแล้วบันไดข้างนะคะก็จะเต็มไปด้วยบันไดข้างเหล็กของตัว Hummer เช่นเดียวกันอันนี้แข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีโลโก้คำว่า Hummer สีแดงตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็มีการยกขึ้นนะคะโดยการใส่ก้อนรองนะคะตัวนี้ยกขึ้นให้อยู่ที่2นิ้วเนาะแล้วก็สติกเกอร์กราฟคันต่างๆลูกค้าสามารถ request หรือว่าให้ออยส่งไลน์ให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนได้นะคะว่าชอบลายประมาณไหนเนาะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่าภายในตัวรถเขามีระบบความปลอดภัยอะไรบ้างแล้วก็รูปโฉมภายในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะคันนี้เขามาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะซึ่งเป็นเบาะหนังสีดำจากโรงงานแบบนี้เลยถ้าเป็น XLT นะคะจะต้องเป็นตัว4ประตูนะคะถึงจะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังแต่ถ้าเป็นแคปยังเป็นตัวเบาะผ้าอยู่เนาะ ค่ะแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเรานะคะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะที่หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะเมื่อวิ่งเร็วขึ้นน้ำหนักพวงมาลัยก็จะรู้สึกหน่วงมากขึ้นนะคะมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยหรือควบคุมเครื่องเสียงนะคะและมาพร้อมตัว Cruise Control นะคะเวลาที่คุณลูกค้านะคะขับรถทางตรงระยะยาวสามารถเซตค่าความเร็วไว้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าเพียงแค่มีการประคองแตะเบรกเท่านั้นเอง หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วที่มาจากโรงงานนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะตัวนี้มาให้ครบคันเลย มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยสวยงามลงตัวมากๆเลยสำหรับภายในนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะใบปัดน้ำฝนออโต้ด้วย ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับชุด Wide Body เช่นเดียวกันจะเป็น ในส่วนของตัวกระบะซ้ายและขวาตัวนี้ก็มีการทำ Wide Body เพิ่มเติมออกมาจากตัวรถเช่นเดียวกับตัวแก้มข้างด้านหน้าเลย แล้วก็เปลี่ยนให้ ในส่วนของไฟท้าย LED นะคะตัวนี้เป็นโคมสโมกแล้วก็ใส่ในส่วนของสเต็ปไฟต่างๆเข้าไปให้นะคะตัวนี้เรามีให้เลือกหลายแบบหลายเวอร์ชันนะคะแจ้งไว้เข้ามาได้เลย ด้านท้ายนะคะก็มาพร้อมกับฝาท้ายนะคะตัวนี้เป็นกาบฝาท้ายสีดำด้านพร้อมฟอนต์สีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะคะก็จะลงตัวเพราะว่ามันจะเป็นสีตัดกับตัวรถเนาะ กระบะเราใส่ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นทรงคล้ายๆกับตัวอเมริกานะคะที่เป็นตัวต่างประเทศเลยที่มีตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะคะตัดดำด้านด้านบนแบบนี้ด้วย สวยงามดุดันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ และบวกกับเป็นสีแดงด้วยนะคะ แต่งแบบคุมโทนนะคะ แดงตัดดำเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลย กันชนนะคะ กันชนหลังแล้วก็ใส่ให้นะคะ เป็นกันชนเหล็กเนาะพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวบอลลากเรือนะคะ ตัวนี้แน่นหนาแข็งแรงแน่นอนค่ะ และยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่มาจากโรงงาน เราย้ายจากในส่วนของตัวกันชนเดิมนะคะ มาใส่ในส่วนของตัวกันชนเหล็กให้ ค่ะ แล้วก็กระบะคันนี้นะคะ ยังสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 1.3 ตันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบบรรทุกใดๆเลย และยังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรด้วย อุปกรณ์ของแต่งทุกๆชิ้นนะคะ ที่มีการถอดออกจากตัวรถ ออยได้มีการคืนให้ที่ท้ายรถทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแก้ม ตัวกระจังกันชนต่างๆนะคะ ออยคืนให้หมดเลย ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการพลิกคว่ำเราก็มีมาให้ครบคันเลย สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์ Ford นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาออยได้เลยที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่ออยทิ้งไว้ให้ได้เลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยจัดไฟแนนซ์ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ติดปัญหาด้านใดนะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้ก่อนเลย หรือส่งคลิปที่ต้องการให้ออยแต่งให้นะคะ ก็ส่งให้ออยทางไลน์ได้เลยเดี๋ยวออยเสนอโปรโมชั่นกลับไปให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะออยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ